สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Artist Hist The World ช่องที่จะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์ ไปทำความรู้จักกับเหล่าศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของโลก และค้นหาแรงบันดาลใจจากผลงานของพวกเขา ผมอาร์ตครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในประติมากรรมที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หลายคนอาจจะเคยเห็นรูปปั้นนี้ รูปปั้นเด็กชายตัวน้อยที่กำลังยืนฉี่ Manneken Pis แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังของมันไม่ใช่แค่เรื่องตลกหรือเรื่องเล่าขานที่เลื่อนลอย แต่คือปริศนาที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำที่ถูกลืมเลื่อน และวันนี้เราจะมาเปิดโปงความจริงที่ไม่มีใครเคยพูดถึง เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเอกสารโบราณ ที่ผมเพิ่งค้นพบจากห้องสมุดเก่าแก่แห่งนี้ ภาพในหัวผมมันชัดเจนขึ้นเรื่อย เหมือนความทรงจำที่ถูกเก็บกดมานาน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในบรัสเซลส์ศตวรรษที่ 17 ในยุคที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน และสงคราม ผมกำลังพลิกดูบันทึกประจำวันของ Jerome Duquesnoy the Elder สถาปนิกและช่างหล่อชาวเบลเยียม ผู้รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ และสิ่งที่ผมพบ มันไม่ใช่แค่บันทึกการทำงาน แต่คือบันทึกความทรงจำของชายคนหนึ่ง ที่ต้องแบกรับความลับบางอย่างไว้ชั่วชีวิต ในบันทึกเขียนว่าคืนนั้นคืนที่ความวุ่นวายถาโถมเข้าใส่บรัสเซลส์เสียงระฆังเตือนดังไปทั่วเมือง ทุกคนต่างหนีตายเอาตัวรอด แต่ผมกลับมองเห็นบางสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ภาพที่ผมเห็นในหัวคือความโกลาหลควันไฟ และเด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่ดูจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความวุ่นวายเหล่านั้นเลย เขากำลังยืนอยู่กลางวงล้อมของความวุ่นวายอย่างสงบนิ่งกำลังทำสิ่งที่เหลือเชื่อเพื่อช่วยเมืองของเขา บันทึกในหน้าถัดมาบอกว่า เขาเด็กชายตัวน้อยคนนั้นกำลังทำสิ่งที่ไม่มีใครคิด ในยามที่ทุกคนสิ้นหวัง เขากำลังยืนฉี่ ใช่ คุณฟังไม่ผิด เขาฉี่ใส่สายชนวนระเบิดที่กำลังจะเผาผลาญเมืองทั้งเมือง และเปลวไฟก็ดับลง เด็กชายคนนั้นคือฮีโร่ผู้ช่วยเมืองจากหายนะ ด้วยการกระทำที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสาที่สุดหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ผมกลับมาที่โรงงานภาพของเด็กชายตัวน้อยคนนั้น ไม่เคยหายไปจากความคิด ความไร้เดียงสาของเขา ความกล้าหาญที่บริสุทธิ์ มันเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม ผมรู้ทันทีว่า ผมต้องสร้างบางสิ่งที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวของเขา ให้คนรุ่นหลังได้รู้ ผมต้องสร้างรูปปั้นของความกล้าหาญอันบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ การสร้างสรรค์ ผมใช้เวลาหลายเดือนทำทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถันตั้งแต่การปั้นดินเหนียว การหล่อบรอนซ์ การขัดเกลาทุกๆรายละเอียดมีความหมาย มันไม่ใช่แค่การสร้างรูปปั้น แต่เป็นการถ่ายทอดความรู้สึก การรำลึกถึงวีรกรรมเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่ผมมองรูปปั้นที่กำลังจะแล้วเสร็จ ผมรู้สึกเหมือนได้เห็นใบหน้าของเด็กชายคนนั้น ผู้เป็นฮีโร่ที่แท้จริงของบรัสเซลส์ วันที่รูปปั้นถูกเปิดตัว ผู้คนมากมายมารวมตัวกัน เสียงปรบมือดังสนั่น ทุกคนต่างชื่นชมในความงามและรายละเอียดของรูปปั้น แต่ไม่มีใครรู้ความลับเบื้องหลัง ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายในรูปปั้น คือฮีโร่ตัวจริง ผมตัดสินใจที่จะเก็บความลับนั้นไว้ เพราะผมรู้ว่าเรื่องราวนี้จะทรงพลัง ยิ่งกว่าถ้ามันเป็นปริศนาที่เล่าขานกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมปิดสมุดบันทึกเล่มนั้นลงอย่างช้าๆ ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ความทรงจำที่ถูกกดทับมานาน ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรำปรา แต่คือเรื่องจริง เรื่องราวของเด็กชายที่ช่วยเมืองด้วยการกระทำที่บริสุทธิ์ และศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่เก็บความลับนั้นไว้ชั่วชีวิต เพื่อรักษาความทรงจำที่สวยงาม และเพื่อให้รูปปั้นนี้กลายเป็นปริศนาที่ทำให้คนทั่วโลกต้องตั้งคำถาม วันนี้เมื่อผมยืนอยู่ตรงหน้า MannekenPis อีกครั้ง ผมมองมันด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิม ผมไม่ได้เห็นแค่รูปปั้นเด็กชายตัวเล็กๆ แต่ผมเห็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความไร้เดียงสา และการเสียสละ ผมเห็นความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้ในรูปปั้น และถูกถ่ายทอดผ่านกาลเวลา ผมรู้สึกเหมือนภารกิจของผมสำเร็จแล้ว ความจริงถูกเปิดเผย และเรื่องราวของฮีโร่ตัวน้อยๆคนนี้จะถูกจดจำตลอดไป และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Manneken Pis รูปปั้นที่ซ่อนความลับอันน่าทึ่งไว้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ เรื่องราวที่พาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลัง ผลงานศิลปะชิ้นเอกของโลก อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราได้พาเรื่องราวดีๆ แบบนี้ไปสู่สายตาผู้คนให้มากยิ่งขึ้น และถ้าคุณมีเรื่องราวของศิลปินคนไหนที่คุณอยากให้เราเล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ